สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้หลังจากไปออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนกันที่หมู่บ้านเสริมสิรินะครับ ซอยสายไหม 29 นะครับ ร่วมกับ พรรคก้าวไกลนะ ตอนนี้นะครับ ช่างใหญ่นะครับ ได้พาลูกศิษย์นะครับและจิตอาสานะ มารับประทานอาหารกันที่ร้าน
เตี๋ยวเรือถูกปาก
ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรนะครับ
ถูกปากค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากค่ะ
จามหมดไหมครับจามหมดไหม
ฮะ
จามหมดไหม
ไม่จามค่ะ
ตอนนี้ก็มีนะครับ เจ้าของร้านนั่งอยู่นี่ชื่อช่างแอน ช่างแอนกำลังจ้วงก๋วยเตี๋ยวเข้าปากอยู่หิวเหมือนกันเขาบอก กินโชว์ไปอีก <laughs> สวบซับสวบซับ นะครับ นี่เป็นไงครับ คุณภัคพรเฮ้ยคุณภัคพรอยู่นี่ คุณพิจินันท์ คือจำยาก
อร่อยมากค่ะ อร่อย
กินหรือยังอร่อยมาก
กินแล้วค่ะ อร่อยค่ะ
มันมีความเด็ดตรงไหน
อาจารย์
มันมีความเด็ดตรงไหนมันเส้นมันนุ่มหรือเส้นมันแข็งหรือลูกชิ้นแข็งหรือยังไงหรือหมูนิ่มหมูแข็งลองบอกให้หน่อยดิหรือน้ำซุปหรืออะไร
มัน อร่อยทั้งชามเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ทั้งน้ำทั้งเนื้อทั้งอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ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 
ค่ะ
เอาไว้ก่อนนิดนึงนะ โอเคโอเค
ของจานแล้วเนี่ยน้ำซุปอร่อย
เดี๋ยว
ว่าถึงได้
เอารสชาติเป็นไงน้ำส้มนี่เขาคั้นเองหรือว่าไปซื้อเข้ามาบอกดิ
อร่อย อร่อย อร่อย
ยังไม่ได้เปิดกินเลย
อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวเรื่องอะไร
นะ
อันนี้ก่อนไหม เส้นหมี่
ไม่กิน
ไม่เป็นไรเอาไว้
กินมีเหลือง
ไว้รับจานเขากินกี่จาน
กินมีเหลือง
กินไม่เหลือหรอ
อืม
แล้วคุณนุ่นอ่ะ คุณนุ่นไม่สบายกินได้เหรอ
ได้ค่ะ
เรื่องกินก็พอคุยกันได้อยู่
อร่อยค่ะอาจารย์
อะไรอร่อยถ้วยหรือว่าอะไร
ทั้งหมดเนี่ยแหละไม่ต้องปรุงเลยเพราะว่าอร่อยอยู่แล้ว
ไม่อย่างนี้ไม่เปลืองเครื่องปรุงนะ
ใช่
น้ำแข็งอร่อยไหม
ยังไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลยค่ะ
พวกเธอขับรถเก่งมากเลยครับเดี๋ยวถึง
แต่ แคบหมูอร่อยค่ะ กรอบเสียงดังลั่น
เอาไม้ไปใส่ปากเอาไม้แค่ปากเลยแล้วเคี้ยวใหม่เอาใหม่
กรอบเสียงดังลั่นเลยดูปากนัชชานะคะดูดูดู จ้องให้ดี ดูนะ ดู อ้าว ฟังฟังฟัง
กินยาไปเลย
ยาผิดเม็ดเปล่าวะ
นี่คือเสียงของความกรอบสะเทือนสถานเมืองเลยนะ
อ๋อนึกว่าเสียงผู้ชาย
สัมภาษณ์ต่อเลย
มาแล้ว
บะหมี่นะ
เอาพี่วันสั่งยัง พี่วันสั่งยัง
นี่ดูสี ดูสี
โอ้ย
อันนี้
น้ำตกอ่ะ
น้ำตกเลือดข้นหมูสดใส่ตับอ่ะ
โอ้นี่ของใครเนี่ย
พิเศษของหนูอ่ะ
เอาของเธอเองเหรอ เอาเป็นไง
ยังไม่ชิม
หน้าเหมือนกันลองไปลองมา ลอง
แต่หนูดกสู้น้องไม่ได้
ผู้หญิงผู้ชาย
<laughs> น้องดกกว่าเยอะ ผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะ
อะไรบอก
ฮะ
เอาน้ำอะไร
ผมค่ะ
อันนี้เกี๊ยวบกครับ
จะกินไงให้ถนัดมือ
เกี๊ยวบก โอ้หน้าตาดีนะ
น่ากินอ่ะ
ใช่ครับ โอ้ไม่ธรรมดาเลย
ทั้งหมดไม่ได้ถ่ายอ่ะ
บกเกี๊ยวบก
เกี๊ยวบกใช่ไหม เอาลองชิมเกี๊ยวบกที่ใครที่ปากบ้างๆกันปากบ้างลองชิม
อันนี้หมูนุ่มมากเลยอ่ะ
ยังไง ชิมรสชาติรู้เรื่องปะเนี่ย
เอาคุณต้องพรเป็นไงบ้างพร
อร่อยนะคะก๋วยเตี๋ยว
ถูกปากไหม
คือถูกปาก
หรือว่าเลยปากหรือเลยปาก
สมชื่อเลย ถูกปากเลยปากไปเลยเนี่ยจานที่สองแล้วเนี่ย
ไหนบอกว่าจะไม่มา
พอดีปวดหัวหายแล้ว
คนท้ายแล้ว
เดี๋ยวชิมเกี๊ยวบกก่อนนะคะ
กินส้มตำหายเลย ก็คือยังไงครับ
ชิมเกี๊ยวบก
โอ้คุณไม่อายเขาเลยเหรอ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อนไม่อายเขาเลยเหรอ
นะ
จิ้มน้ำจิ้มไหม เอาทำไมคุณไม่จิ้มก่อนแล้วค่อยไปกินค่อยเข้าปาก
ไม่ชิมดูก่อน
จิ้มก่อน
อ่ามาแล้ว
มีอะไรอะไรเนี่ย
อร่อยอร่อย
อะไรเนี่ยไก่ทอดไก่ทอด
น้ำจิ้มอร่อย
เอานี่ โซเชียลมาเลย
กินสิ
เพราะเธอกินอิ่มผมก็กินอิ่มผมก็อิ่ม ผมก็อิ่ม
อาจารย์ถ่ายนั่นแหละไม่ต้องวางนะไม่ต้องวางไม่ต้องวางถ่ายเลย
แล้วลอง
นะคะ
มันหมูกรอบดูดิลองเลยจะรสชาติเหมือนกับช่างแมว
อันนี้ กรอบกรอบอร่อย
ลองดิ มันจะกรุบควบควบไปเหมือนหมูเคี้ยวอาหาร
มันกรอบนอกนุ่มในค่ะ ต้องเคี้ยวแบบนางสาวไทยนะคะเหมือน
เดี๋ยวเราเคี้ยวแบบไหนมิสยูนิเวิร์ส
อันนี้กรอบแบบเคี้ยวแบบไม่เปิดปากนะคะคือนี่กรอบจริงๆค่ะ
ถ้าแบบมีผัวแล้วเคี้ยวไง มีผัวแล้วเคี้ยว
อันนี้เคี้ยวแบบยังไม่ได้แต่งงานกำลังจีบใหม่ๆนะคะเคี้ยว แบบนี้
ตะมิตะเมียน
แต่ถ้าแต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว โอ้โห
แต่งงาน
มันจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ยผู้ชาย
เคี้ยวแบบแต่งงานกับไม่แต่งงาน
แล้วเนี่ยนี่ถ้าเนี้ยเคี้ยวเป็นคนแก่มันเคี้ยวที่
เราเคี้ยวแบบคนแก่
ดีมากเลย
เคี้ยวเป็นคนแก่
เคี้ยวแบบคนแก่เคี้ยวแบบนี้อ่ะ
เคี้ยว
แต่นั่งเคี้ยวเพลิน
เคี้ยวแบบเคี้ยวไปก็ฟันไม่มี
เซลเก่งอาจารย์วันทำไมเนี่ย
จังหวะ
เดี๋ยวฟันปลอมอยู่แย่นะ
มีฟันปลอมกระเด็นออกมานะ
อาจารย์วันว่าเดี๋ยวต่อไปกูไม่ไปไหนพวกมึงแล้ว แซวเล่นนะจ๊ะ
หมดอารมณ์แล้ว หมด feeling แล้ว แล้วเนี่ยแล้วคือยังไง
เดี๋ยวกลับไม่ถึงบ้านจะติดคออยู่ตรงเนี้ย
ทีนี้จ้วงอย่างเดียวเลยครับ
จังหวะ
ตักอย่างเดียวเลย
จังหวะ
ไม่รู้คำว่าอะไรครับ ไม่สนใจอะไรเลย เดี๋ยว
อาจารย์
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลย เอาแล้วตัวคีบผมหายไปไหนเนี่ย
ฮะ
ตัวคีบหาย
ไม่รู้
ตัวคีบหาย
ไม่มีนะ
เอาเหรอ
เอออาจารย์ตก
นั่นอิ่มแล้วเหรอนั่นอิ่มแล้วเหรอ เอาค่อยๆเคี้ยวเดี๋ยวติดคออยู่กูเธอ ค่อยๆเคี้ยวนะค่อยๆเคี้ยว เดี๋ยวรอหมูสะเต๊ะบอกเดี๋ยวรอหมูสะเต๊ะอีกบอก แพลวเล่าให้ฟังมั่งว่าเธอไปลืมอะไรไว้ที่คลองใหญ่หนองใหญ่หนองใหญ่ตอนเราไว้ เธอไปลืมอะไรไว้ลืมผู้ชายไว้หรือเปล่า
อ๋อ
ลืมเครื่องมือทำมา
ลืมเครื่องมือทำอาหารกินอ่ะแบตเตอเลี่ยน3 อันแล้วก็กรรไกร แบตเตอเลี่ยนสามชิ้นแล้วก็กรรไกรตัดผมกรรไกรจอยค่ะ
ไปเก็บไว้ให้
ป้าป้อมค่ะป้าป้อมเก็บไว้ให้
เอาน้ำอะไรเป๊ปซี่ไหม
จะซื้อลอตเตอรี่กันไหม
ซี่เรื่องอะไร
ซื้อมา3 ใบ แต่เลขอะไรไม่บอกเดี๋ยวเลขเคลื่อน แต่ถ้าถูกหวยเมื่อไหร่จะมาโฆษณา
เดี๋ยวจะมาเรียกก๋วยเตี๋ยว
มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวร้านอร่อยถูกปากอ่ะ
เดี๋ยว ฝากเลยนะฝาก
ไปไหนแล้ว <laughs> ถูกปากค่ะ
ผู้ชายไป
ไว้ผู้ชายมา
มาแล้วครับ
ดูกับข้าวเร็ว
หวานนุ่มครับ
พี่คะขอแป๊บซี่
ร้านพี่เขาหมักหมูนุ่มมากเลยนะ
ไอ้นี่
ย่างนะ
อะหมูนุ่มนะ
เป็นนุ่มนะ
ไม่ทราบว่ามีเคล็ดลับอะไรในการหมักหมูไหมคะ
ก็ทำด้วยใจครับ ทำด้วยใจเน้นสะอาด
ขอโทษนะครับ
ยัง
ผมยกอันนี้ออกให้
ขอสงวนการให้อภัยไว้ก่อนได้ไหมคะ
ดูดิว่ามันเรียกว่าอะไรจะเด่น ระหว่างก๋วยเตี๋ยวหรือว่าหมูสะเต๊ะ หรือไก่ทอด
นี
กำลังลุ้นกันอยู่
่
เอาเข้าปากเข้าปาก
เข้าปากเลยเหรอ
เอากรอบไหมกรอบไหมกรอบไหม
ไม่จิ้มนะ
กรอบไม่ดี
ระวังร้อนนะครับ
ระวังร้อนอ่ะ
มีกระมิดกระเมียนอีก เอาเข้าปากเลยเข้าปากเลย
ขอกินแบบไม่มีผัว
กินแบบไม่กลัว
แล้วลูกสองแล้ว ลูกสาม
ไข่ลูกสองก่อน
ลูกสอง ถ้าลูกสองกินไง
แต่นุ่มมากเลยนะ หมูสเต็กนุ่มมากอร่อยค่ะไม่มันไม่เลี่ยน รสชาติดีค่ะ ข้าวเนื้อหมักข้าวเนื้อได้กลิ่นขมิ้นขึ้นเลยอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเป๊ปซี่ไหมเอาอะไร เป๊ปซี่หรือว่า
นี่ว่ะขอบคุณค่ะ มื้อนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพนะคะที่นั่งอยู่หัวโต๊ะที่ได้ประทาน
สภาพนี่หัวบุกเลย
หัวโต๊ะไหนอ่ะเอ็มบอกชี้ดิหัวโต๊ะ
นวดหัวโต๊ะอยู่นู่น
หัวโต๊ะอยู่นู่น
ได้ประทานรถมาให้ข้าพเจ้าได้อิ่มในมือนี้นะคะ
มีว่าไฟ
มีหม้อไฟ อุ้ยอย่างนี้ก็
เดี๋ยวเลย
ลำใจลุกเป็นไปแล้ว
กินมา หม้อไฟ
จะกินหมดไหมเนี่ย เยอะมากเลย เจ้าภาพวันนี้คือถูกหวยลอตเตอรี่รางวัล อุ้ยนี่ไงคนถ่ายเจอแล้วเจ้าภาพตัวจริง <laughs> สัมภาษณ์น้องสาวหน่อยค่ะ วันนี้ได้มาเป็นวันแรกรู้สึกไงบ้างคะกับการที่ได้มาพบ
อบอุ่นไหมหรือว่าร้อนเล่า
อยากย้ายมาเรียนด้วยเลย
<laughs> ย้ายมาเรียนด้วยเลย
เป็นอย่างนี้ทุกวันนะ
ความรู้สึกเป็นไงคะที่ได้มาเจอรุ่นพี่ในวันนี้กับได้มาเจออาจารย์ใหญ่ตัวจริงเสียงจริง จากที่ดังมาในยูทูบเบอร์ นี่
ตอบไม่ถูก <laughs> ก็พี่ๆก็เป็นกันเองมากแล้วก็ภูมิใจในที่แบบ ทำ
พี่หรือป้า
พี่
ฮะ
ว่าจะตัดผมผิดพลาดอะไรเล็กน้อยก็มีอาจารย์ใหญ่ที่คอยมาบอกก็คอยสอน แล้วก็พี่ๆหลายๆคน ก็คอยเอ็นดูเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ก็เป็นกันเองมากเลย
ว้ายเลี้ยงแล้วนะแสดงตัวแล้วนะ
ไม่ก็แบบ
ไอ้ โชคดีมากเลยที่วันนี้ได้ มาครั้งแรกได้ทำซอยนะครับ
ใช่วันนี้ครั้งแรกไม่พลาดเลย ผมมาเรียนตั้งหลายวันยังไม่ได้
วันนี้พิเศษมากแล้วก็จังหวะดีที่เราได้ร่วมงาน
พักไหนพักไหน
นั่นแหละ กินข้าวกันแล้วกินข้าวแล้ว
พระ
พักไหนพักไหน
อะไร
ก้าวไปบอก
ก้าวไกล
ไม่ได้เลย
ก้าวไปไม่ใช่ก้าวไปก้าวไป
ก้าวไป
ก้าวไปซะ ก้าวไกล พอรักส้ม
ขอบคุณทนายแจมด้วย
ส่งให้ใครต่อไปที่นี่แหละ
มันจะกินละ
เอาเดี๋ยวจะให้เจ้าของร้านเขาบอกที่ตำแหน่งที่ตั้งร้านนะ ว่าที่ตั้งร้านเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
อยู่ในซอยโยธินพัฒนา3ค่ะ เลียบทางด่วนรามอินทรา
เบอร์โทร
เบอร์โทร
มองหน้ามองที่
เบอร์โทร 081 936 7731
โทรได้กี่โมงเลิศวัน
0 878405878 ค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ
โอเคก็เวลารับประทานอาหารพอดีเลย
ใช่ค่ะ
พร้อม
ปิดวันอาทิตย์ค่ะ
ปิดวันอาทิตย์นะ
ค่ะ
เดี๋ยวโทรล่วงหน้าเข้ามาแล้วกันนะ
ค่ะโทรจองโต๊ะได้ค่ะอร่อยค่ะ
ตรงโต๊ะได้มีห้องแอร์
มีห้องแอร์
open air
ใช่ค่ะ
มีที่จอดรถสะดวกสบาย
ใช่
ตกลงผมเป็นเจ้าของร้านหรือที่เป็นปัญหา
ก็อาจารย์ไง
บอกมีอะไรดีๆบอกเขามีที่เด็ดที่เด็ดก็มีอะไรหมูสะเต๊ะมีก๋วยเตี๋ยวถูกปาก
ใช่ค่ะหมูสะเต๊ะเนี่ยค่ะทุกอย่างที่
แล้วก็มี
ทานกันในวันนี้ก็คือแบบอร่อยเด็ด
อะไรอีกเด็ดๆก็คืออะไรนะอะไร
เกี๊ยวบก
ที่มันแปลกๆแปลกๆก็บอก
เกี๊ยวบก
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มมันอร่อยเนี่ยต้องคนนี้ ชอบทำอาหารเนี่ยจะรู้
น้ำจิ้มเขาอยากได้สูตรมากเลย
จะได้สูตรมากเลย100,000มัดจำ50,000วันนี้
ถ้ามากินที่นี่ดีกว่าแล้วก็แกะสูตรเอา
ผมจะแกะสูตรเอานะโอเค
นี่ค่ะอาจารย์นี่
ยังมีเด็ดกว่านี้อีกอันนี้คืออะไร
สามชั้น
หมูคั่วเกลือเหรอ
ทอดเกลือ ใช่
สามชั้นทอดพริกเกลือใช่ไหม
ใช่ค่ะอร่อยมากค่ะ
มันเป็นไงบ้าง
ไม่ใช่มัน
มันเผ็ดไหมเผ็ดไหมกลัวเผ็ดหรือเป็นของกับแก้ม
กับแก้มค่ะมันไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวนะคะมันอร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
ใช่
ต้องลองดูนะ
ลองดูค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณจ้า
เดี๋ยวให้อาจารย์ลองแล้วก็ confirm
ผม confirm เหรอ confirm ก็ต้อง
แตงโมค่ะมาไม่แดงจะไม่เอามันก็ผ่านไปแล้วนะ
ยังไม่ได้เปิด
โอ้ย ตะเกียบผมหล่นแล้วเดี๋ยว เอาตะเกียบมาใหม่เอาตะเกียบมา เจ้าของร้านก็กำลัง
ใช่ไหม
เอามาอีกจาน อุ้ยผิดทาง มาทางนี้ครับ คุณพระพร
ค่ะข้าวเกลือจิ้มพริกนะเดี๋ยวจิ้มพริก คำแรกเป็นไงบ้างคะรสชาติ
โอเค very good เยี่ยม
คำที่สองแล้ว
คำที่สองเอาอีก
คำที่สอง
ลองกินกินกินตอน กินตอน
โอเค
แนนทำไมกินน้อยจัง
เป็นไงบ้าง รสชาติ
บาย
รสชาติเป็นไงไม่ใช่บอกบ๊ายบาย
รสชาติเยี่ยม
เออโอเค
มาอยู่นี่